ผัวบ่มานำส่งเสียงแน่ เออ สรุปสาวๆล้านหนึ่งหกแปดโสดหมดเลยใช่ไหมคะ นะฮะโสดโปรดจีบนะคะขอเบอร์ได้ ยกเว้นเบอร์เกิบนะคะเด้อ เอียง จ้าโอเคค่ะโอเคค่ะเนี่ยเดี๋ยวกินอยากกินให้หมดเนี่ยเอาเอาเอาเนี่ยเอา
อ๋ออยากได้แก้วคืน
นี่ของเธอเนี่ยนะ
ไปเยี่ยว ไปเยี่ยวมาแล้วซัดให้เบิดดู
ไปย้ำว่าเออซาเห็นมันเบิดเดี๋ยวเนาะ โอ้ย
เขาจำแก้วได้นะหัวหน้า
โอ้ยอีหยังเนาะบาดนี่
เขาจำแก้วได้เนี่ย
ข่อยหูเราให้มาสองแก้วเออเราให้มาสองแก้ว
อ๋อเหรอ
โอ้ยผู้ใดจะไปกินเบิดบาดนี่
ให้
อ่ะ
ให้ผมกินกินแทนได้ปะ
โอ้ยมากะหลายโพดเจ้า ข่อยหูอยู่ข่อยหูอยู่ข่อยกะเจอได้บ่ ป๋าผัวบ่ล่ะป๋าผัวบ่ล่ะ บ่มีผัวโอเค ไปเยี่ยวได้ไปเดี๋ยวกินให้หมดเลยตรงเนี้ยนะนะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมเป็นสักขีพยานว่านักร้องเอาแก้วน้ำไปทิ้งนะฮะ เอียง โอ้ยเขาโวยเขาโวยเขาให้มาสองแก้วบัดนี้เขาให้มาสองแก้ว ตายชงเหล้ากับน้ำเปล่านักร้องจะกินยังไงเนี่ยโอ้โหให้มาทีหนึ่งเต็มแก้วเลยเนี่ยนะกินยังไงกินคนเดียวนี่หมดเนี่ยหัวสักเวทีกูทำไงวะเนี่ย โอ้ย อ่ะชนแม่ชนแม่ โอ้ยข่อยกินบ่ไหวแล้ว โอเคป๋าเมียป๋าเมียมา